ไปแล่ยานากาวะหรือนะครับ พอสุดท้ายผมไปในโรงเรียนนี้ตอนแรกผมก็จะโรงเรียนอยู่ในเมืองนี่เล่นกันตรงๆเลยนะนึกว่าอยู่ในเมืองโคนที่เข้าใจอะสุดท้ายกลายเป็นโรงเรียนอยู่ในสวน สวนมังคุดสวนจำปาทอง เป็นบรรยากาศดีมากแต่ต้นไม้เยอะโรคไรจะวิ่งอยู่ นะครับแต่เป็น ลักษณะพอไป พอไปเลยปั๊บนึงไปพบพ่อก่อนพ่อครับปีเส้นตามสไตล์แกก็ถือว่าเออ แกมาทาง เป็นเรื่องไอ้ไส้เย็นนะแล้วก็ก็ไปก็ไปถา อีกคนนึงไม่รู้จักที่ตอนนั้นมาตะก้าวให้กินเยอะได้ให้กินเยอะแต่ไม่รู้ว่าใคร อ๋อแต่แต่เจ้าของโรงเรียน กับมาตะก้าวมากดก้าวให้อยู่แต่ไปเดินชมห่อห่อยิ่งก่อนห่อยิ่งก็โยกเลยก็เหมือนเลยครับพี่ก็ไม่ได้สร้างป่าแรงคือความเป็นจริง พอไปเลยห่อใจ กับเป็นห่ออยู่กับเป็นซอยซอยซอยมาตัวโอเคเป็นอะไรที่ดีกฎระเบียบแม้แต่ทอดเกลือ ทอดเกลือก็ห้ามเอาหัวเกลือข้าวก็หัวเกลือโอกอ่าคือแบบปืนปืนก่อนนะอ่าอะไรแบบเนี้ย เพราะที่ว่าเขาก็มี ผีห้องผี ห้องเรียนห้องไรแต่ก่อนกินข้าวมีข้าวแต้วมีการอะไรเรียบร้อยนะ ซึ่งครับถ้าคิดแล้วคิดเราว่าลูกเราได้เหลืองมาให้ถ้าเรียนแล้วค่อยใจนะครับก็เลยว่าลองแรกครับครับไปฟังแกพีเซนได้เลยก็เลยเห็นว่ามันเป็นโรงมันเป็นแนวทางแล้ว แนวทางที่ให้มันไปยันคือเราไม่ต้องเดี๋ยวว่าเออเดี๋ยวพอหมดเส้มันไปไหน พอหมอหมอปลายมันนี่ไปไหนมันเรียนสาขาไหนนี่มันเป็นโรงอยู่แล้ว แล้วผมเชื่อว่าถ้าอยู่ด้วยกันแก่ๆด้วยกันมันจะไปในโรงเดียวกันดึงดูด้วยกัน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดนะเพราะว่าก็เป็นระบบเครือข่าย ส่วนถ้าตกงานจริงๆผมคิดในใจนะ
อะไรยากอะไรยากอะไรยาก
ถ้าถ้าตกงานจริงๆ ถ้าไม่ไปทำงานญี่ปุ่นไม่ได้มาทำด็อกเตอร์อย่างใดเลยคิดยังไงผมคิดยังไงนะ สมมติคิดได้ไหมว่าเป็นครูที่นี้ก็อย่างใดเลย เลือกไปทำบริษัทได้แต่แกมีเลือกเลือกค่ายแกที่ม่านแกตัวแกไม่ได้อยู่แต่เมืองแต่อย่างเดียวตัวยานากาวะนี่อยู่ตัวโลก ก็ไล่ประเทศผมจะไม่ได้ว่ากี่ประเทศ ผมเห็นโหลมันเดินไปแล้วมันคือไม่ต้องเกี่ยวว่าไอ้น้องต้องไปคิดเราไม่ต้องคิดเราไหม นะครับแต่ต้องการคือความเป็นระเบียบวินัย ผมบอกนึกถึงหมอซ้ำนี่เราก็ค่อนข้างค่อยใจกัน เราเคยถามดรว่าก็เคยเกิดปัญหาอะไรบ้างไหม ที่เขาคุมหมอหนึ่งถึงหมอสามปัญหาได้มากว่าเพื่อน ส่วนใหญ่ผมก็กลัวว่าเออเรื่องเด็กเกเรเกเรก็ไม่มี เด็กแต่อันพอตาเราเดินส่วนเรายกมือไหว้หมด ไม่รู้ว่าพ่อใครแม่ใครไหว้ไปก่อน นะครับก่อนก้าวนี้ผมตาเล่ตีไปเล่นะ เตื้อเด็กหมอสามหมอสองเติมปลายสามารถ present ให้เราได้ในห้องเรียนที่เราไปก็ present เป็นชาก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 เลย ถือว่าเก่งกันหมอสองหมอสาม present ให้คนก้าวกว้างได้ถือว่าจะได้ นะครับ พอไปเล่ห้องอะไรกิจกรรมอะไรก็โอเคมีทำนุ่มก็ทำนุ่มกัน มีทำแกงกับข้าวก็ทำแกงกันนะครับก็ซ่อนลูกให้รู้ ก็เรียกอะไร ช่วยตัวเองได้ นะครับ การนั่นคือที่ไปสัมผัสมาก็ลองเล่ผมว่าเนี่ยปีนี้ผมลองเล่ข้าปันก่อน ถ้าข้าปันไม่โดดกายมาตัดยางทำสวนบอกมันแล้ว นะครับให้มันแบกกลวยโปรกลวยอยู่ปานนั้นเนี่ยแต่ไม่อยากเรียนนะนี่เรื่องจริงๆฮะ
ห้องมันก็แยกชั้นไหมอะคือแยกชั้นก็คือว่าเหมือนกับปหมอหนึ่ง ห้องมัน
ห้องหนึ่งของแกมียี่สิบห้าคน
มันได้
ตัวต่อนะครับดร แต่ทั้งหมดมีกี่ห้องนะดร สามห้อง สามห้องจะซื้อมาคนนี้
อืม
เจอครูเขาถึงครูกับเด็กนี่หนังบางทีผมไปผมนึกว่า รุ่นพี่รุ่นน้องก็เลยเป็นครู ขนาดบางคนอังกฤษไม่รู้เรื่องยังมาโจ้หลักมาโจ้เลยเกตรงมาฮัดไหมผมเลยอาทิตย์ที่แล้วก่อนผมไป คือเขาชอบเหมือนผีเหมือนน้องอยู่เหมือนผีเหมือนน้องว่ากับครูเด็กกลาบอกเด็กกลาหลาวเด็กกลาคุยก็อยู่เหมือนผีเหมือนน้อง เดี๋ยวสังเกตเลยสัมผัสกันนั่นนะ นะครับโอเคไหมฟารัต ไป
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่